สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้เนี่ยเรามาอัปเดตเรื่องของกำไรจากหนังของ MCU หนังของ MCU ในปีที่แล้วครับ ดูเหมือนว่าจะได้กำไรอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ จากที่ณตอนนี้หลายคนบอกว่า Marvel Studio ถึงขาลงแล้ว หนังไม่ปังเท่าที่ควรรายได้น้อยเกินไป การนำเสนอดูน่าเบื่อ มีแต่ผู้หญิงออกมา ตัวละครเจ๋งๆ โดน nerf หมดอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรามองในปี 2022 ที่ผ่านมาหรือในปีที่แล้วเนี่ย Marvel มีหนัง 3 เรื่องด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็น Doctor Strange in the Multiverse of Madness ในช่วงต้นปี กลางปีก็จะเป็น Thor Love and Thunder และปลายปีก็คือ Black Panther Wakanda Forever นั่นเอง ถือว่าหนัง 3 เรื่องนี้มาในช่วงที่แบบกำลังฟื้นตัวจากโควิดนะครับ เพราะว่าถ้าเรามองก่อนหน้านั้นเนี่ย หนังที่น่าสงสารมากที่สุดก็คือ Black Widow Shang-Chi Eternals หนัง 3 เรื่องนั้นในปี 2021 เนี่ย ก็โดนผลกระทบจากโควิดไปเต็มๆครับ แต่ก็มีบางเรื่องที่ไม่น่าเชื่ออย่าง Spider-Man No Way Home ทำรายได้อย่างน่าประทับใจในช่วงปลายปี 2021 นะครับ โดยจากเว็บไซต์ deadline.com ครับ ก็ได้มีการเปิดเผยเรื่องของกำไรของหนังแต่ละเรื่องที่ฉายในปี 2022 นะครับอัครก็จะแปะลิงก์ที่มาตรงนี้ไว้ที่ description ด้านล่างนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าหนัง 3 เรื่องในปี 2022 นั้น ไม่มีเรื่องไหนถึงพันล้านเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Doctor Strange in the Multiverse of Madness เนี่ยทำรายได้รวมไปประมาณ 955.7 ล้านเหรียญ ส่วน Thor Love and Thunder ทำรายได้รวมไปทั้งสิ้น 760.9 ล้านเหรียญสหรัฐครับ แล้วก็ Black Panther Wakanda Forever ทำรายได้รวมทั้งหมด 859 ล้านเหรียญนะครับ ถ้าเราคิดรายได้จากโรงหนัง โดยไม่ได้ยึดตามแบบ Box Office เนี่ย ก็จะคิดจากรายได้จากโรงหนัง รายได้จาก Home Entertainment หรือทางฝั่งดิจิตอล แล้วก็รายได้จากการสตรีมมิ่งทางทีวีเนี่ย รายได้จริง ๆ ที่ได้รับจริง ๆ เนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับ Doctor Strange ก็จะเหลือ 780 ล้านเหรียญ Thor Love and Thunder จะเหลือ 650 ล้านเหรียญครับ ส่วน Black Panther Wakanda Forever มีรายได้เหลือเพียง 750 ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ถือว่า Thor Love and Thunder นั้นเป็นหนังของ MCU ที่มีรายได้รวมน้อยสุดในปี 2022 นะครับ ซึ่งถ้าเราหักค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุนการผลิต การตลาด หรือการโปรโมตต่างๆ เนี่ย หนังทั้ง 3 เรื่องจะมีค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมดดังนี้ครับ Doctor Strange in the Multiverse of Madness รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมด 496 ล้านเหรียญนะครับ Thor Love and Thunder 547 ล้านเหรียญ ส่วน Black Panther ภาค 2 เนี่ย 491 ล้านเหรียญครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราประมาณกำไรสุทธิของหนังทั้ง 3 เรื่องได้แล้วครับ ซึ่ง Doctor Strange ภาค 2 จะมีกำไรอยู่ที่ 284 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ Thor Love and Thunder 103 ล้านเหรียญสหรัฐ และ Black Panther Wakanda Forever จะมีกำไรทั้งหมด 159 ล้านเหรียญครับ ก็ยังถือว่าหนังทั้ง 3 เรื่องที่ปล่อยออกมาในปี 2022 นี้ ยังทำกำไรให้กับทาง Marvel Studios แล้วก็ Disney อยู่ไม่น้อยนะครับ โดย Doctor Strange ภาค 2 นั้นมีกำไรสูงที่สุด ซึ่งถ้าเราไปเปรียบเทียบรายได้ของ Marvel กับของทางฝั่ง DC ในปี 2022 เนี่ย ทาง DC มีหนังอยู่ 2 เรื่องนะครับ ก็คือ Black Adam แล้วก็ The Batman ซึ่ง The Batman ฉบับของโรเบิร์ต แพตติสันเนี่ยทำรายได้ใน Box Office ประมาณ 770.9 ล้านเหรียญสหรัฐครับ รายได้จริงๆ ที่ไม่ได้รวมกับ Box Office นะครับ 635 ล้านเหรียญ หักค่าใช้จ่ายไปแล้ว 458 ล้านเหรียญ มีกำไรสุทธิประมาณ 177 ล้านเหรียญครับ ซึ่งดูแล้วเนี่ย The Batman กำไรรวมแล้วมากกว่า Thor Love and Thunder อีกนะครับ ซึ่งก็มากกว่าประมาณ 74 ล้านเหรียญสหรัฐ เนื่องจากว่าหนัง The Batman เนี่ยใช้ทุนในการสร้างต่ำกว่า Thor Love and Thunder ประมาณ 99 ล้านเหรียญครับ ส่วน Black Adam นั้นเนี่ยผิดคาดมากๆนะครับทำรายได้ให้กับ DC ไปน้อยมากๆ ซึ่งรายได้ทั้งหมดประมาณ 390 ล้านเหรียญ ด้วยงบประมาณที่สูงถึง 195 ล้านเหรียญเลยทีเดียว แล้วก็มีต้นทุนรวมประมาณ 338 ล้านเหรียญนะครับ ดังนั้นเนี่ยหนังจึงทำกำไรกลับบ้านไปเพียง 52 ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นเอง แต่เอาดีๆเนี่ยหนังทุกเรื่องที่อัคราพูดมาเนี่ยยังไม่มีเรื่องไหนขาดทุนเลยนะครับ ก่อนจะไปฟังรายละเอียดต่อไปเนี่ยอัคราก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำใครที่ชอบดูหนังแล้วก็ซีรีส์จากทาง Netflix และอยากดูแบบพรีเมียม อัคราแนะนำ Netflix Premium ครับ จากทีมงานของ NF Theater ซึ่งก็สามารถสมัครได้ในราคาเพียง 129 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีทั้งหนังและก็ซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง คอหนังอย่างเราไม่ควรพลาดครับ โดยเฉพาะซีรีส์ไทยเกาหลี รายการทีวีโชว์สารคดีแอนิเมะสุดมัน ก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและก็ทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยประวัติการดูก็ไม่หาย มีแอดมินดูแลเราตลอดอายุการใช้งาน แล้วก็สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหารกับเพื่อนอีกแล้ว พิเศษเลยตอนนี้สำหรับคนที่บอกว่ามาจากช่อง Akara Channel นะครับลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกสิ้นเดือน หากใครสนใจสามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับทาง NF Theater นะครับ ทีนี้ถ้าเราลองมองย้อนกลับไปในปี 2017 ซึ่งปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่ก่อนเกิดโควิด และไม่มีหนังฟอร์มยักษ์อย่าง Avengers ครับ เพราะว่า Avengers Infinity War ฉายในปี 2018 และ Avengers Endgame ฉายในปี 2019 ทำรายได้รวม 2 เรื่องนี้ไปก็ประมาณ 2,000 ล้านเหรียญไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอัครจะคิดเปรียบเทียบรายได้จากปี 2022 แล้วก็ปี 2017 เพราะว่าในปี 2017 ในช่วงต้นปีนั้นเนี่ยก็จะมีหนังเรื่อง Guardians of the Galaxy Vol 2 Spider-Man Homecoming ในช่วงกลางปี และช่วงปลายปีก็คือ Thor Ragnarok นั่นเองครับ ก็ถือได้ว่าเปรียบเทียบกันได้อย่างสมน้ำสมเนื้อกับหนัง 3 เรื่องในปี 2022 เลยนะครับ ซึ่งในปี 2022 นั้นเนี่ยหนังของ Marvel ทั้ง 3 เรื่องมีกำไรสุทธิรวมอยู่ที่ 546 ล้านเหรียญครับ ส่วนในปี 2017 นั้นกำไรสุทธิประมาณ 529 ล้านเหรียญ เห็นได้ชัดว่าปี 2022 นั้น หนังของ Marvel ทั้ง 3 เรื่องทำกำไรได้มากกว่าในช่วงปี 2017 ด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบหนังต่อหนังเนี่ย อย่าง Thor Ragnarok กับ Thor Love and Thunder เนี่ย ต้องบอกเลยนะครับว่า Thor Love and Thunder มีกำไรลดลงจาก Thor Ragnarok ประมาณ 174 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวครับ เนื่องจากว่า Thor ภาคที่ 4 เนี่ยมีต้นทุนในการผลิตสูงกว่า Thor ภาคที่ 3 ซึ่งถ้าเราเอาตัวเลขมาพูดกันละเอียดละเอียดเนี่ยก็อาจจะทำความเข้าใจได้ยาก เพราะฉะนั้นสรุปเลยว่าหนัง Thor ภาคที่ 4 เนี่ยถึงแม้ว่าจะได้กำไรสุทธิน้อยกว่า Thor ภาคที่ 3 แต่ก็ยังได้กำไรอยู่ ซึ่งในทางกลับกันเนี่ยในปี 2022 ก็ได้หนังอย่าง Doctor Strange ภาค 2 เนี่ยแหละครับ เป็นตัวดึงยอดของกำไรในช่วงปี 2022 นี้ขึ้นมานะครับ ส่วน Black Panther Wakanda Forever ถึงแม้ว่าหนังจะไม่ดังเปรี้ยงปร้าง เหมือนหนังของ Black Panther ภาคแรกครับ ไม่ได้เป็นหนังที่ทำลายสถิติ หรือไม่สามารถทำรายได้ไปจนถึงพันล้านเหรียญก็ตามนะครับ มันก็เป็นสัจธรรมบางอย่าง สุภาษิตเขาได้บอกเอาไว้นั่นเองว่าจะเป็นแชมป์เนี่ยมันเป็นกันได้ง่าย แต่ถ้าจะรักษาแชมป์ก็คงจะทำได้ยากกว่า แต่โดยรวมแล้วเนี่ยหนังทั้งหมดในปี 2022 ก็ยังถือว่ายังคงเป็นหนังที่ยังได้กำไรทั้ง 3 เรื่อง เราต้องมาลุ้นกันครับว่าในปี 2023 เนี่ยเหลือหนังอีก 2 เรื่องนะครับ ก็คือ Guardians of the Galaxy Vol 3 ซึ่งจะฉายในบ้านเราในวันที่ 3 พฤษภาคมนี้แล้วครับ แล้วก็ในช่วงปลายปีก็คือหนังเรื่อง The Marvel ที่จะเข้าฉายในบ้านเราในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ด้วยเช่นกัน หลังจากช่วงต้นปีอย่าง Ant-Man and the Wasp Quantumania เนี่ย ถึงแม้ว่ารายได้จะไม่ค่อยดีนัก เปิดตัวเฟสที่ 5 ไปอย่างไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผลตัดสินมันก็มีอยู่แค่ 2 คำก็คือชอบกับไม่ชอบ ถูกจริตใครถูกจริตมันนั่นเองนะครับ ชอบของเขาแต่อาจจะไม่ชอบของเรา มันเป็นปัจเจกบุคคล สิ่งพวกนี้มันคืออาหารทางสายตาของมนุษย์ และมนุษย์ทุกคนก็มีความหลากหลาย เพราะฉะนั้นใครจะชื่นชอบแบบไหนมันก็อยู่ที่รสนิยมส่วนตัวของแต่ละคนเท่านั้นเองนะครับ เราจะไปบังคับให้ใครชอบเหมือนเราก็ไม่ใช่เรื่อง ไม่ชอบสไตล์นี้เราก็ไปหาสไตล์อื่น หรือถ้าชอบสไตล์นี้ทั้งหมดแล้วเนี่ยก็สนับสนุนเอาใจช่วย เพื่อให้ผู้ผลิตหนังทุกคนมีกำลังใจในการทำหนังต่อไปนั่นเองนะครับ เราไม่ต้องมาเถียงกันหรอกครับว่าทำไมคุณดูแล้วชอบทำไมฉันดูแล้วไม่ชอบ เห็นมีคอมเมนต์เถียงกันเต็มไปหมดเลย ชอบใครชอบมันบังคับกันไม่ได้อยู่แล้วครับ เรื่องแบบนี้ ดูหนังให้ถูกใจพอครับ แต่ประเด็นที่เราคาดหวัง เข้าใจอยู่ว่าบางอย่างเนี่ยเราคาดหวัง แต่อาจจะผิดหวังกับสิ่งที่ดู ก็ต้องมาพูดกันด้วยเหตุและผล เพื่อคนทำหนังได้เห็นกระแสตอบรับเขาอาจจะไปปรับปรุงในหนังเรื่องต่อไป หรือเอาไปพัฒนาต่อนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าเหนื่อยก็พักไม่รักก็พอ ก่อนจบคลิปนี้ไป ก็อย่าลืมโปรโมชั่นดีๆที่อัคระมาแนะนำ ถ้าใครสนใจที่จะชม Netflix ราคาถูก อย่าลืมแอดไลน์ในการสมัครชม Netflix Premium กับทางทีมงาน NF Theater ที่อัคระก็ได้แปะลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างนั่นเองครับ หรือจะสแกน QR code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ ซึ่งใครมีเป็นอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวตรงนี้ สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับ ถ้าอัคระพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรา พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณอย่างสุดซึ้งสำหรับผู้สนับสนุนช่องของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณชานนท์ลิมาวรารัตน์ คุณดีเจภูมิ Official คูณ 2 คุณ XXI Legacy คุณ 1234 T-Rex คุณอัตพลทอ W คุณธริยาจันทร์ คุณอัฟแฟนวามา คุณอรชุนชมกลิ่น คุณกรูไมคอน คุณปฏิพันธ์เกตพดุง ครูแต้สอนกีตาร์ คุณเด็กกะปิ คุณฟาดุลคาเด คุณอินดัดฟา คุณดูรักแร้โอเค คุณชายัน 2520 คุณโจนครินทร์ คุณยังกำไมดีกิ คุณณวันทรพระรางกูล คุณนัทอีที และก็คุณโนวันนีครับ